ไม่เรียกเขาเดียวพอ
ผมจะนั่นหรอกเดี๋ยวไปถ่าย
แกนะฮะ
ไม่ผมไม่แก้ ผมนั่นเราก็แก้ปัญหาให้มันจบไป
คือเรา
ไม่แล้วเราก็ไม่ คือผมละเว้นไม่ได้อยู่แล้วถ้ามา ว่าเราต้องไปตรวจสอบ ระเบียบเนี่ย ตำรวจระเบียบเขาบอกว่า ผมจะ ผมไปถ่ายไกลโอ้โหผมเยอะ
ขึ้นมา ขึ้นรถไปแล้ว125ยังเข้าร้อยนี่ อันไหน อันนี้ก็จะไปขอบคุณหวานน้องคุณเลย
เอาแสบงเยอะน้องเทิงน่ะแม่อยู่เกณฑ์ไหม ยาน้ำก้นจับจับจับบัดแง่งเบิ่งบ่เห็น
ไปเอามา เอาจังไหน ง่ามไปเลยบ่ ง่ามขึ้นไปจะไปลงน้องคุณ น้องเลย น้องเลยพ่อเลยไปพ่อเด้อ
คือณปัจจุบันนี้ปริมาณน้ำเราก็มีอยู่ที่ 78% นะครับ ก็ การบริหารของเราก็จะดูแลทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งด้านการประปานะครับอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ระบบนิเวศแล้วก็พื้นที่การเกษตรในพื้นที่แล้วก็ พื้นที่การเกษตรด้านท้ายในตัวลำน้ำชี จังหวัดยโสธรแล้วก็จังหวัดอุบลด้วยครับ คือตอนนี้นะครับพื้นที่การเกษตรของเรานะครับที่เราทำการเพาะปลูกนะแล้วก็เลี้ยงกุ้งนะครับในพื้นที่ของเราเองเนี่ย ตอนนี้ประมาณ 290,000 ไร่นะครับ คิดเป็นพื้นที่แล้วก็ประมาณ 94% ของพื้นที่ทั้งหมดจาก 300,000 ไร่นะครับแล้วก็มีการ เลี้ยงกุ้งนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,477 ไร่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ เราก็ต้องส่งไปเพื่อให้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับกุ้งเพราะว่าอาจจะมีผลเรื่องตอนฤดูหนาวอากาศหนาวเยอะๆก็จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยครับผม
เกษตรกรต้องใช้น้ำยังไงบ้างครับคุณลุงครับ
ก็ปริมาณน้ำที่ส่งให้เนี่ยครับเราก็ส่งไปเต็มศักยภาพของคลองที่สามารถที่จะรับได้นะครับแต่ว่าการใช้น้ำ ในบางพื้นที่อาจจะเกินความจุของคลองนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ใช้น้ำกันอย่างประหยัดนะครับแล้วก็เพื่อให้เอื้อเฟื้อกับพื้นที่ที่อยู่ด้านท้ายน้ำด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับน้ำทุกภาคส่วนครับ